สวัสดีค่ะ จินตนาจะพาคุณผู้ชมไปตลาดบ้านๆ ค่ะ คุณผู้ชม ตลาดหมู่บ้านค่ะ เป็นอาหาร เป็นพวกของสดค่ะ คุณผู้ชม สดๆ จากสวนจากบ้านหมู่บ้านค่ะ คุณผู้ชม จากสวนปลูกเองจังซี่นะคะ เป็นของไทบ้านนะคะ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปเบิ่ง แล้วก็จะลงแนวทางของอาจารย์ต้อยนำโชคค่ะ คุณผู้ชม เป็นรัฐบาลไทยค่ะ โอ้ย เพิ่นให้มาตั้งแต่มื้อเลขออกใหม่ๆ ค่ะ คุณผู้ชม ตั้งแต่วันที่ 1 เนาะค่ะ วันที่ 1 พอออกปุ๊บเพิ่นก็ส่งมาให้โลด จินตนากะบ่ได้ลงค่ะ คุณผู้ชม จักยากหยังค่ะ ก็เลยบ่ได้ลงแนวทางเนาะค่ะ คุณผู้ชม รัฐบาลไทย เพิ่งสิลงมื้อนี้ค่ะ คุณผู้ชม เริ่มลงหลายๆ เซียนเนาะค่ะ พร้อมๆ กันค่ะ คุณผู้ชม เป็นแนวทางรัฐบาลไทยค่ะ ของอาจารย์ต้อยนำโชค เพิ่นว่าเข้ามาแล้วเจ็ดงวดว่าซั่นค่ะ คุณผู้ชม เข้ามาแล้วเจ็ดงวด เพิ่นเป็นสูตรใหม่ว่าซั่นค่ะ คุณผู้ชม แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดลองเบิ่งแล้วเจ็ดงวดว่าซั่นค่ะ เพิ่นก็เลยฟ้าวเอามาฝากคุณผู้ชมค่ะ เทื่องวดนี้เป็นงวดที่ 8 ค่ะ เทื่อปังค่ะ คุณผู้ชม แนวทางไม่มีใครรู้นะคะ คุณผู้ชมว่ามันจะเข้าจะปังเนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดมาแล้ว เพิ่นก็ว่ามั่นใจว่าเฮ็ดย้อนหลังไปเบิ่งแล้ว มันเข้านะคะ มันเดินดีมากค่ะ คุณผู้ชม แต่ว่าไม่ทันได้ดูจังซี่แหมค่ะ บัดที่นี่งวดนี้เพิ่นได้ฟ้าวมาลงให้ค่ะ มั่นใจค่ะ คุณผู้ชม 8 ต้องมาแล้วว่าซั่นค่ะ 8 บนว่าซั่น 8 กับ 9 ล่างว่าซั่นค่ะ คุณผู้ชม แล้วเพิ่นสิจับคู่ใส่กับตัวใดนั่น จั่งไปเบิ่งนำกันค่ะ คุณผู้ชม ว่าเพิ่นสิจับคู่ใส่กับตัวใดเนาะค่ะ ว่าจับคู่จะเข้าไหม จะปังไหม คือจั่งความเพิ่นว่าหกงวดเจ็ดงวดบ่ กะแนวทางของอาจารย์ต้อยนำโชคค่ะ เคยเข้ามาสามตัวตรงๆ แล้วก็ห้างวดติดค่ะ คุณผู้ชม รัฐบาลไทยนะคะ ช่วงเดือนพฤษภา เมษาพฤษภาค่ะ คุณผู้ชม ช่วงนั้นนะคะ เข้าห้างวดติดค่ะ คุณผู้ชม เป็นตาเงิดแล้วกับมหัศจรรย์อยู่ค่ะ คุณผู้ชม เพราะว่ามันมีสามตัวแตกด้วยค่ะ นะคะ มีสามตัวด้วย เฮ็ดสามตัวแตกได้เนี่ยบ่ธรรมดาค่ะ คุณผู้ชมเนาะ ก็เป็นเพียงแนวทางคือเก่าล่ะค่ะ คุณผู้ชม ถึงแม้จะเคยเข้าสามตัว สองตัว หรือจังใดกะแนวทางเนาะค่ะ จากการคำนวณล้วนๆ ค่ะ คุณผู้ชม จินตนาก็จะพาคุณผู้ชมไปเบิ่งตลาด ย่างนำตลาดแป๊บหนึ่งค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็จะพาคุณผู้ชมมาดูแนวทางของอาจารย์ต้อยเนาะค่ะเนาะ ของอาจารย์ต้อยที่เคยปังมา เพิ่นว่าเจ็ดงวดเข้าติดๆ กันนี่ เฮ็ดย้อนหลังเบิ่งนะ โอ้ย เพิ่นก็มันเลยค่ะ คุณผู้ชม เพิ่นก็ฟ้าวเฮ็ดมาให้เนาะ จินตนาหากบ่ได้ลงค่ะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นผู้ใดที่เห็นแนวทางอยู่นี่ ในของอาจารย์ต้อยในมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ ก็พิจารณาเด้อค่ะคุณผู้ชม แคปหน้าจอเอาไว้ค่ะ ไปถ้าเบิ่งนะคะ เอาเดี๋ยวค่ะคุณผู้ชม ขับรถไปจักหน่อยหนึ่งค่ะ เดี๋ยวกลับไปถึงตลาดนะคะคุณผู้ชม 6 กิโลค่ะ เดี๋ยวไประยะทาง 6 กิโลเมตร เดี๋ยวไปถึงเราจะถ่ายตลาดของสดให้คุณผู้ชมได้เบิ่งกันค่ะ เปลี่ยนบรรยากาศเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ แล้วจั่งมาเบิ่งรัฐบาลไทยของอาจารย์ต้อยกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ คุณผู้ชมถึงตลาดแล้วค่ะ ตลาดของสด เดี๋ยวเบิ่งเอาเด้อค่ะคุณผู้ชม อยากเบิ่งหยัง แต่ว่าวันนี้ตลาดแม่ค้ามีน้อย สงสัยเพิ่นไปเกี่ยวข้าว วันนี้วันพระมีดอกไม้เต็มเลย ตลาดบ้านค่ะคุณผู้ชม ผักขม ผักขม โอ้ย กล้วยงามเนาะ หวีเท่าไหร่คะกล้วย
20 จ้า
เห็นกล้วยบ่ได้ เอาหวีหนึ่ง เอ๊ะ โอนได้ปะคะ
ได้จ้ะ
เอาหวีนี้ สุกกว่าหมู่ สุกซื่อๆ มันก็มีหน่วยหน่อยๆ <laughs> มันก็มีหน่วยอย่างนั้น แล้วมันก็สุกกว่าหมู่ อ่ะ เอาโลดค่ะ อันนี้แม่จักบาทปะคะ 10 บาท ผักขมค่ะคุณผู้ชม มีผักขม 10 บาท เดี๋ยวหาเงินกันเด้อค่ะ โอนได้อยู่เนาะค่ะ ค่ะ แนวทางรัฐบาลไทยวันที่ 16 พฤศจิกายน 2567 ค่ะคุณผู้ชม รัฐบาลไทยของอาจารย์ต้อยนำโชคค่ะ อาจารย์ต้อยนำโชคให้รัฐบาลไทยงวดนี้นะคะ วิ่ง 8 บนค่ะคุณผู้ชม วิ่ง 8 บน เพิ่นให้แยกให้บนและล่างเด้อค่ะคุณผู้ชม อันนี้คือล่างค่ะ อันนี้คือบนนะคะ บนอยู่ฝั่งนี้ค่ะ จินตนาเขียนล่างใส่ฝั่งนี้ มันอยู่ทางเดียวกันเนาะค่ะคุณผู้ชม ลืมเบิ่งของเพิ่นตอนแรกค่ะ ก็เลยเขียนตามเนาะค่ะ เลยมาอยู่ทางนี้ค่ะ วิ่งบน 8 ค่ะคุณผู้ชม จะเป็น 8 อะไรนั้น มี 80 08 83 38 86 68 เพิ่นเน้น 86 68 ค่ะคุณผู้ชม เพิ่นเน้นค่ะ บนนะคะคุณผู้ชม งวดวันที่ 16 ค่ะ 16 พฤศจิกายน เพิ่นเน้น 86 68 ค่ะ แล้วก็ล่างค่ะคุณผู้ชม วิ่งล่าง 8 กับ 9 ค่ะ เป็น 8 กับ 9 วิ่งล่าง 83 ลงมาล่างเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าเพิ่นเน้นข้างบน 86 ข้างล่างเพิ่นเน้น 83 38 ค่ะ แล้วก็ 19 91 92 29 93 39 ค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวต้องไปเบิ่งเปรียบเทียบกันกับของแม่สาวอุดรเนาะค่ะ ที่ให้เลขดับมาค่ะคุณผู้ชม จะเทียบตัวไหน เดี๋ยวจินตนาจะ ถ้ามีเวลาจะสรุปให้คุณผู้ชมเบิ่งค่ะ ไปเทียบใส่ของเพิ่น เพราะว่าของเพิ่น ของแม่สาวอุดรนะคะ ดับจริงค่ะคุณผู้ชม ดับอยู่จริงนะคะ จริงๆ แล้วสลากกินแบ่งไม่มีคำว่าดับหรอกค่ะคุณผู้ชม เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ แนวทางรัฐบาลไทยค่ะ ทางช่องจินตนา Channel อาจารย์ต้อยนำโชคให้มาเป็นแนวทางค่ะ งวดที่ผ่านมาวันที่ 1 พฤศจิกายนค่ะ อาจารย์ต้อยให้วิ่ง 0 ค่ะคุณผู้ชม วิ่งรูด 0 นะคะ แต่ 0 ไปหลักร้อยค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าผลออก 044 แล้วก็ 32 ค่ะคุณผู้ชม 32 ล่าง สลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่ 1 ออกเลขท้าย 3 ตัว 044 ค่ะ ของเพิ่นกับเขาแต่ 0 แต่ 0 ไปหลักร้อยนะคะคุณผู้ชม ค่ะ มาตามเบิ่งงวดนี้ค่ะคุณผู้ชม เพิ่นก็ให้มาบน 8 ค่ะคุณผู้ชม จะเป็น 8 หยัง จั่งไปเบิ่งเนาะค่ะคุณผู้ชม รอวันที่ 16 พฤศจิกายนค่ะ เอา จินตนาขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ อาจารย์ต้อยนำโชคที่ให้แนวทางมาวางทางช่องนะคะ แบ่งปันให้คุณผู้ชมดูเป็นแนวทางค่ะ รัฐบาลไทย ขอให้ทุกคนหมานๆ ปังๆ นะคะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ค่ะ โชคดีทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ